จ้า ตอนนี้เราแวะกินข้าวจ้า
คนแบกน้ำแข็งคือบ่เปรียบหน้าร้อน คนแบกน้ำแข็งมันสิเย็น
เฮ็ดงานกับความเย็นแม่นบ่จ้ะแต่คันหน้าหนาวเด้จ้ะ
หน้าหนาวล่ะ
หน้าหนาว หนาวบ่ดี หน้าร้อนดี
อันนี้ก็แม่ทำผัดมาม่าห่อมาให้เผื่อผู้ใดหิวพอได้กินกลางทาง
รอ เมนูอยู่ครับ
ตอนนี้กินแล้วนะคะ
จากนั้นไม่ก็ถึงชุมแพก็ประมาณ
เดี๋ยวให้ดู นี่ก็มีไข่ มีกุ้งนะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้งนะคะพ่อเอก
จากชุมแพไปชัยภูมินี่คือสิบ่ไกลปานใดเนาะ
บ่จ้ะบ่ไกล
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
เกษตรสมบูรณ์
มันเป็นแบบมาม่าขลุกขลิก
ต้องไปชุมแพก่อน
แม่มักผัดใส่ผัก
มาม่าคือแบบ
ใส่กะหล่ำก็แซ่บใส่คะน้า
มื้ออื่นต้องเล่น
แม่นแม่น
ผัก
มิวสิก
แม่นต้อง
ผักซุผักเลยรวม
มื้อนี้อัดมื้ออื่นเล่นมิวสิกแม่นบ่
แม่นจ้ะ มื้อนี้อัด มื้ออื่นถ่ายมิวสิกแล้วก็หนึ่งทุ่มตรงนะคะ มีไลฟ์สดที่ TikTok น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ทุ่มหนึ่งจ้า ไลฟ์สดน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ นี่ปลาส้ม
บ่ได้นอนเพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าแม่นหยังบ่ได้นอน
บ่ มันนอนบ่หลับเด้ในรถตั้งแต่กินกาแฟมาบ่หลับเลย
ตอนนี้ก็กินแม่น้อยกินปลาส้มกับบักพริกท่าจ้ะ
สมพอมันบ่หลับเพิ่นว่าแม่แท้มันเป็นอิหยังเกาะ
ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
มาอ่านในแก้วผัดแมงกาแฟอิหยังเกาะ
ช่องพ่อน้อยลำเพลิน Official พ้อใหม่
อเมริกาโน่
อเมริโน่
แซ่บ แซ่บ
อืม
เฟคาเฟโน่
คาเฟ่กาเฟโน่
แม่คาเฟโน่แล้วบัดนี้นี่
คาเฟโน่ เออ โอโล่เออ
ล่าสุดบักโอโล
เอาจะอ่านในคอมเมนต์เราดูน้องโอโลในคอมเมนต์ไอ้
น้องโลโก้
น้องโอโล
เพราะว่าน้องโอโลก็น่ารักดีนะ
ผู้ใดพาว่า
นี่เด้
อ่า เราบ่รู้ชื่อเลา ล่ะเห็นเพิ่นเว้าอิหยัง อิหยังโลโก้ อิหยังโอโล โอโลโลโก้อิหยังนี่ล่ะ เพราะว่าก็เลยอันนี้จำชื่อเลาได้
เพิ่นขลาดเอิ้นอ้ายอ้ายโอโลหมู่ก็เลยแซ
ก็หลุดอีก
ถามกินแล้ว
เอ้า
ปลาชุบ
เป็นเออเป็นเออว่าแต่
อยากหัว
บ่ได้จ่าย
อิ่มแล้วล่ะ
ยิ้มแล้วมาแล้วตัว
มันหวานบ่แม่
เพิ่นกินมัน เพิ่นกินมันหนึ่งแม่ยายอ้อยหนึ่งมันมาฝาก กับอัน
เหลืออยู่สามอันหนึ่งกล่อง
ปลาส้ม
ฮะ
เต็มกล่องบ่จ้ะ
แม่น
ปลา
กินผู้เดียว
มันอยู่ท้องดีเด้มัน
มันแซ่บ มัก
เอ้ย
มักเผือก มักมัน มักไผมักมัน
เดี๋ยวไก่แล้วบ่ได้ปรุง
ตุ้มหูมุ้งมิ้งเนาะป้าวัน
ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วบ่ได้ปรุงก็แซ่บ
กระชากไวอีหลี
น้ำซุปอร่อย
ลูกชิ้น
อันนั้นคือหยัง
เกาเหลา
น่าจะเกาเหลาเนื้อจ้ะเกาเหลาเนื้อเปื่อย
เอามาซดน้ำ
พ่อเอกเลาสั่งมาซดน้ำซื่อซื่อนี่ล่ะ เนื้อเดี๋ยวเราจัดการให้เนาะพี่แองจี้เนาะ
ฮะ
เนื้อกับลูกชิ้นเดี๋ยวจะจัดการให้ เพราะว่าพ่อเอกเพิ่นบอกว่าสั่งมาซดน้ำซื่อซื่อ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซุมหนูจัดการให้เองพ่อบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง เรื่องลูกชิ้นกับเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวพวกหลาจัดการให้
เอาเอา
สดตาก่อนก็ได้จ้ะ
กินแหน่
กินเดี๋ยว
ตอดมาอั่นใกล้ใกล้
อย่างอื่นบ่เอาแต่ลูกชิ้น
บ่เป็นหยังพ่อเอกเลาซดซดแต่น้ำซื่อซื่อ
ลูกชิ้นเนื้อมัน ลูกชิ้นเนื้อมันแซ่บอยู่
อืม
ของแท้เลย
น้ำซุปก็แซ่บ
เป็นลูกชิ้นเนื้อ ยี่ห้อดังเห็นเพิ่นติดไว้อยู่ ยี่ห้อสีเหลือง ว่าสิซดน้ำ
อ้าวผักกล้วย
อันนี้อ่อมเนี่ยจ้า แล้วก็ต้มแซ่บจ้า เหลือตำบักหุ่งก็จ้าตำแป๊บหนึ่งตำบักหุ่งมาแล้วจ้า แล้วก็ลาบสุกจ้า แล้วก็มี แม่มาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลจ้า
นี่
นี่ได้สามสามเลยจ้า
อุ้ย
ข้างบนออกหยัง
พอแล้วจ้า
สามสามคือเลขอิหยังแม่คือเชียร์แท้
จังหวะ
ไม่รู้เลย
บ่หนูบ่มัก
อ่า พี่น้องฟังเอา
คืออิ่มแล้วแม่แม่
มื้อวานนี้อุ๋งอิ๋งไปซี้เลขอยู่ อ่า
เก้าเก้าสี่ว่าเก้าเก้าสี่
บ่จ้า
อยู่ตรง
จ้า
ตัวรับสัญญาณตรงรับตรงใจ แดงเมืองเกิ้ง สามเก้า
ก็เลยเอาสามเก้า
บ่ซื้อปีเกิดเจ้าของ
อืม
มันตรงกันกับเลขอุ๋งอิ๋งซี้พอดี
อีหมอนเอาสามเก้าหรือสิเอาเก้าสามไปกลับเด้อหนู
ยิ้มไปซี่ตรงไหน
มันสิมีกล่องไม้อยู่ทางใต้เวที
ลาเห็นมันเป็นเลขลาแล้วไปเบิ่ง
ซี่ไปทั่วทีปไหมล่ะซี่เลขเรือบางคำ
ก็ไปซื้อหกเจ็ด
เมื่อกี้เอาหยังหกเจ็ดบ่
เล
เลขิเรือเหรอ
ศ เลขเรือ
มันไปนั่งเรือเมื่อวานอยู่
ไป
อืมๆ
แม่น้ำ
ถ่ายรูปเรือเมื่อวาน
ๆเห็นอยู่
ผู้ท่องเที่ยว
บ้านเลขที่เราก็มาแล้วตั่ว
หนึ่งเก้าเก้า
เอ้า พี่น้อง ดวงไผดวงมัน
บ้านเลขที่เดียวกันกับพี่จีเลยแหม
ไปที่เดียวกันเหรอ อืม
แต่คนละตำบลซื่อ
ก็บ่เป็นหยังมันเป็นเรื่องที่แบบว่าแล้วแต่ดวงไผนะแล้วแต่ดวงไผดวงมัน
แต่อันนี้บ่ได้เลือกเลยเดะ
อืม
เอามาให้
อือ ๆ ๆ ๆ
ไปจดทะเบียนมาเอามาให้เลย
อืม ก็ใช้วิจารณญาณในการ เอ่อ เขาเรียกว่า ซื้อนะคะ ลอตเตอรี่
เดี๋ยวนั้นเราเอาหนึ่งเก่ามาให้เลขมันออกแล้วแม่นบอก FC ไปหายเราเดี๋ยวนี้ไปเปลี่ยนเรามาเป็นหนึ่งเก่าเก่าเอามาให้เร็วแนว
อ้าว เราคือมีสองหลัง
หลังเดียวแต่ว่าเป็นเปลี่ยนบางทีมันพอดีจังหวะมันได้หนึ่งเก่าเก่า
อ๋อ คือคือได้เปรียบ
เปลี่ยนออกมา ตอนแรกน่ะขอหนึ่งเก่าเก้ามันบ่ได้ มันได้หนึ่งหนึ่งเก้า
อืม
วันนี้จนมาแจ้งจะไปเปลี่ยนจะไหนบุจนว่าเปลี่ยนเป็นหนึ่งเก่าเก่า
ข้อยไปขอหลังน้อยเพิ่มอยู่ ข้อยอยากมีสองบ้านเลขที่
ขอล้างหน่อย
หือ ก็เป็นรั้วเดียวก็เป็นหลังเดียวก็เป็นแบนเดียว ถ้าแม่จะมีสองบ้านเลขที่แม่ต้อง ให้พ่อเอกเป็นเจ้าบ้านใบใบหนึ่งแหล้ว
ไฟมันก็ได้ ไฟมันก็ได้ใส่สองหม้อ
อืมเพราะว่าไฟใช้สองหม้อ
เจ้าบ้านก็สองคน
เจ้าบ้านก็ต้องเป็นสองคน
สองคน
ทะเบียนบ้านก็ต้องมีสองเล่ม
อืม
แต่แม่น้อยแยก แยกร่างบ่ได้เดะแม่น้อยสิมีชื่อได้แค่อันเดียว
ไปขออีกอันหนึ่ง
เราจะได้อยู่หลังเดียว ใช้ชีวิตได้ในหลังเดียว
แม่น
แม่น เพราะมันเป็น มันเป็นทะเบียนบ้าน ไม่ใช่
แม่น้ำขอน้ำหน่อยจ้ะ
บ่แม่นที่ครอบครอง
เอ่อ บ่แม่น บ่แม่นว่า อั่น บ่แม่นว่าเป็นเจ้าของบ้านหรือบ่เป็นเจ้าของบ้าน แต่ว่าคือเป็นทะเบียนที่เอา เอาไว้ตามหาที่อยู่บุคคลเป็นข้อมูลบุคคลบ่แม่นข้อมูลของ
ใช่ เป็นสำเนา
ของบ้าน เป็นข้อมูล
เป็นสำเนาของบ้าน
เป็นข้อมูลของบุคคลบ่แม่นเป็นข้อมูลของ เอ่อ บ้าน แค่บอกว่า โอ๊ย ย่อยเบิดพ่อข้อย
ครีมไหลออกเบิดแล้วพ่อ
โอ๊ย พอข้อยทาครีม
มันร้อนอีหลีสังกะสีมันต่ำ
พอข้อยทาครีมมาบ่เหลือพอเม็ด
กระดาษติดเต็มข้าง
แต่ว่า พ่อเอกขาวขึ้นอีหลีเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า
แล้วเที่ยงคืนอยู่เดะ.